ฮัลโหล
ประโยคนี้
เฮ้ยห้องนี้มีโปรไหมห้องนี้มีโปรไหม
มี
ใครโปรอ่ะใครโปรอ่ะบอกหน่อยเราถ่ายคลิปอยู่
ที่หนึ่งทีมมันที่หนึ่งทีมมัน
ที่หนึ่งทีมันใช่ไหมได้ เดี๋ยวตาเรารับไปตาต่อไปแล้วกัน
โปรเลยใช่ไหม
ต่อต่อ
ดูดิใคร เอ้ยเผื่อได้ที่สุดท้าย
เหลือ20
ถ้าโปรดิ
โปรมาทำไม
เราจะได้เก็บหมดทีม
เดี๋ยวรอโปรมาก่อน
นั่นแน่
จะตกลำดับอีกแล้วนี่
โปรไม่อยู่ไหนวะ
ได้
นี่ไงมาแล้วนี่นี่
โดนเลยก็ไม่ตาย
เริ่มน้อยใช่ไหมเริ่มมันน้อยแล้วใช่ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
เริ่มมันน้อยแล้วใช่ไหมทีมนี้อ่ะ
ลุมโปเฮ้ยลุมโปเฮ้ยเกิดเราด้านหลังมาแล้วระวังด้วย
เราสีเลือดน้อย เราสีเลือดน้อยไม่ให้มันโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้กระจอกกระจอกไอ้เหี้ย กระจอกไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้เฮียนายก
ทำไมต้องเป็นเราที่โดน
โอ้ย
เข้าใจ
โหไอศาสตร์นี่ก็ตลอดเลย
เป็น เป็นไอ้เหี้ย
โปตายยังวะตายละ